ประเทศไทยมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน โบราณวัตถุเป็นหลักฐานสำคัญ แสดงถึงเอกลักษณ์และประวัติศาสตร์อันรุ่งเรืองของประเทศ หลายทศวรรษที่ผ่านมา มรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของไทย ถูกลักลอบออกนอกประเทศจำนวนมาก โบราณวัตถุสำคัญบางชิ้น สามารถติดตามและได้กลับคืนมายังประเทศไทย อาทิ ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์จากปราสาทพนมรุ้ง และปราสาทกู่สวนแตง จังหวัดบุรีรัมย์ และพระพุทธรูปหลวงพ่อศิลา วัดทุ่งเสลี่ยง จังหวัดสุโขทัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เกิดกระแสเรียกร้องให้นำโบราณวัตถุไทยในสหรัฐอเมริกากลับคืน กระทรวงวัฒนธรรมจึงได้เสนอนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่งตั้งคณะกรรมการติดตามโบราณวัตถุของไทยในต่างประเทศกลับคืนสู่ประเทศไทย ทำหน้าที่กำหนดแนวทางประสานความร่วมมือติดตามโบราณวัตถุไทยในต่างประเทศกลับคืนสู่มาตุภูมิคณะกรรมการดังกล่าวมีมติให้ติดตามทับหลังปราสาทหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์และทับหลังปราสาทเขาโล้นจังหวัดสระแก้วซึ่งคาดการว่าได้สูญหายไปจากแหล่งที่ตั้งเมื่อราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ภายหลังพบว่าโบราณวัตถุดังกล่าวอยู่ในความครอบครองของพิพิธภัณฑ์ศิลปะเอเชียเมืองซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกาประเทศไทยจึงรวบรวมหลักฐานที่ระบุว่าทับหลังทั้งสองรายการเป็นส่วนหนึ่งของโบราณสถานในประเทศไทยมาก่อนนำเสนอต่อสหรัฐอเมริกาผ่านกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศถึงสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงวอชิงตันและสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิสให้เป็นผู้ดำเนินการประสานกับสำนักงานสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐอเมริกาและนำเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลสหรัฐอเมริกาจนในที่สุดศาลได้พิจารณาให้พิพิธภัณฑ์ศิลปะเอเชียคืนกรรมสิทธิ์ให้แก่ประเทศไทยและยินยอมให้สำนักงานสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิยึดทับหลังทั้งสองรายการกลับคืนให้แก่ประเทศไทยกงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิสเป็นผู้แทนรัฐบาลไทยรับมอบทับหลังทั้งสองรายการอย่างเป็นทางการจากสำนักงานสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิผู้แทนรัฐบาลสหรัฐอเมริกาทับหลังปราสาทหนองหงส์และปราสาทเขาโล้นเดินทางกลับถึงประเทศไทยท่ามกลางความสนใจและรอคอยของประชาชนชาวไทยโดยรัฐบาลได้จัดให้มีพิธีบวงสรวงทับหลังดังกล่าวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายอิทธิพลคุณปลื้มเป็นประธานและได้มีพิธีรับมอบทับหลังทั้งสองรายการณพระที่นั่งอิสราวินิจฉัยพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครโดยมีรองนายกรัฐมนตรีนายวิษณุเครืองามเป็นประธานรับมอบและมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานทับหลังทั้งสองรายการได้นำมาจัดแสดงในนิทรรศการพิเศษเพื่อให้ประชาชนได้เข้าชมณพระที่นั่งอิสราวินิจฉัยพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การติดตามโบราณวัตถุไทยในต่างประเทศกลับคืนสู่มาตุภูมิเป็นภารกิจสำคัญที่รัฐบาลจะดำเนินการต่อเนื่องโดยใช้หลักบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและความร่วมมือระหว่างรัฐต่อรัฐเพื่อติดตามมรดกล้ำค่าของบรรพบุรุษกลับคืนสู่ประเทศไทยต่อไป